สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี หลายคนเนาะได้ส่งอันเรื่องนี้มานะนะ ได้มาจากเพจเพจหนึ่งอ่ะเป็นเพจของภูกูดจอมเล็กก็คือเพจของทหารเนาะอันนี้นะเป็นเพจของทหารเราเลยเขียนว่าเฮาจะขยายไฟฟ้าไปสิงคโปร์แต่เขาบ่ให้ผ่านประเทศ ก็บ่เป็นหยังเพราะรุ่นใหญ่แม่แม่นของพ่อใหญ่เก้าเพิ่นเองเฮาจะหยุดซื้อน้ำมันจากเขาและหันมาซื้อจากรัสเซียจีนเวียดนามเรียบร้อยเนาะคือค่อยบ่เข้าใจพวกเจ้าคือกันนะการที่พวกเจ้าอยากสั่งซื้อน้ำมันจากประเทศใดนะมันเป็นสิทธิ์ของพวกเจ้าได้บ่มีไผไปห้ามบ่มีไผไปเว้าหยังพวกเจ้านะพวกเจ้าอยากซื้อมาจากดาวอังคารก็ไปโลดพวกเจ้าอยากซื้อมาจากขุมนรกม่องใดก็ไปโลดเขาบ่ได้ห้ามพวกเจ้าเขาบ่ได้ไปเว้าบ้าหยังแต่พวกเจ้าเป็นหยังคือไปแซะเขานะพวกเจ้าที่ไปเอ้ยถึงเขาให้หยังนะรัชกาลที่เก้านะสวรรคตไปแล้วพวกเจ้าที่ไปเอ้ยหยังพวกเจ้าที่เอามาแซะให้หยังมันเป็นของเล่นพวกเจ้าน่ะอ่ะมันเป็นที่นำหน้าถือตาของคนทั่วโลกอ่ะพวกเจ้าจากที่ต่ำที่สูงบอกปานนั้นไปเบ้าอันบางคนหันประเทศไทยแซะประเทศลาวประเทศไทยแซะประเทศลาวนะพวกเจ้าอย่าให้เกิดละมาตินะพวกเจ้าอย่าลืมได้ว่าคนลาวหันเกือบล้านก็เกือบล้านคนเนี่ยถ้ารวมจากคนบ่มีวีซ่าบ่มีบัตรแรงงานนะก็บอกเลยว่าเป็นล้านคนคนใดอาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเกินกว่านั้นอีกนะถ้าพวกเจ้าอยากซื้อนำเข้าจากประเทศใดก็ย่านะเฮ็ดไปโลดนะเขาบ่ไปอีสาบ่ไปลิษยาพวกแก้วดอกข้อยจิบอกพวกแก้วอีกอย่างหนึ่งถ้าพวกแก้วบ่ฮู้นะพวกแก้วคิดว่าปั๊มปตทอยู่ในประเทศเราเจ้ามือใหญ่เจ้าของใหญ่ที่สุดคือประเทศใดนะคือประเทศใดเจ้าของใหญ่ที่สุดนั่นคือคนไทยได้นะที่เอาเข้านำเข้ามาแล้วก็แจกกระจายไปทั่วภาคใต้ทางเหนือภาคใต้ตลอดสุดแนวหั่นประเทศลาวหั่นพวกเจ้าหนีบ่พ้นประเทศไทยดอกนะอันเรื่องน้ำมันหั่นนะไปละลาบละล่วงหาเขาเพิ่นให้หยังนะเพิ่นก็สวรรคตไปแล้วนะเพิ่นมีเครื่องไฟฟ้าไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นอยู่ในประเทศหั่นนะได้ขายต่อได้เฮ็ดให้เงินหมุนอยู่ในประเทศหั่นนะได้ลูกหลานเพิ่นใช้อยู่ในประเทศหั่นนะมันดีได้นะเพิ่นสลาดเพิ่นสลาดนะเพิ่นมีความคิดความอ่านของเพิ่นเพิ่นเห็นอนาคตการไกล การที่จะเฮ็ดธุรกิจการที่พวกเจ้าอยากส่งกระแสไฟฟ้าไปขายให้ชาติอื่นหั่นนะนะก่อนเขาจิบ่ตกลงบ่ให้พวกเจ้าผ่านเขาก็ต้องเบิ่งก่อนนะ ว่าในประเทศคอนมีบ่กระแสไฟฟ้าที่จะส่งต่อไปขายนะพวกเขาก็มีนะ และข้อเสนอที่พวกเจ้ายื่นไปให้เขาเด้พวกเขาก็ต้องเบิ่งอีกว่าเขาได้รับผล ตอบแทนหันหลายหรือน้อยผลเสียที่จะตามมาหันหลายหรือน้อยนะ นักธุรกิจเขาจะคิดแบบนั้นเขาบ่แม่นเจตาสีตาสาคือไผบางคนได้นะอยากเซ็นอย่างก็เซ็นให้เขาหันนะ พี่น่ะ ประเทศของเขาจึงพัฒนานะ กระแสไฟฟ้าประเทศเขาก็มีเขาจะให้พวกเจ้าผ่านไปเพื่อ เขาก็ส่งออกขายคือกัน พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าคิดว่าการกระแนกกระแหน่นี่มันเป็นหนทางดีสำหรับพวกเจ้าบ่เขาเบิ่งพวกเจ้าสลาดบ่ เขาย่องพวกเจ้าบ่นะ พวกเจ้าเห็นหลายๆคนคอมเมนต์มาบ่อยากให้เกิดดราม่าจังซั่นจังซี่นี่เด้นะ คอมเมนต์แซะไปแบบนี้หั่น พวกเจ้าอยากเฮ็ดหยังพวกเจ้าเฮ็ดโลดอยู่ในประเทศหั่นนะเฮ็ดให้มันดีขึ้นเฮ็ดให้ อ่าประเทศเดินหน้าพัฒนาเฮ็ดโลดเขาบ่ไปอีสาพวกเจ้าแต่เลิกเซาหยุดแซะก่อนนะ ค่อยเห็นแต่ละคนหันเป็นรุ่นใหญ่ๆออกมาแซะหัน จะนั่นเขาเว้าแล้วจิมาหาว่าค่อยเข้าข้างเขา ก็บ่ได้เข้าข้างเขาบ่เห็นดีเห็นงามพร้อมที่พวกเจ้าจะไปละลาบละล้วงที่เขา ฮักและเคารพบูชากันทั้งประเทศ บ่ว่าจะเป็นประเทศใดเขาบ่ได้มักสิ่งที่พวกเจ้าไปละลาบละล้วงเขาน่ะ พวกเจ้ากำลังเฮ็ดผิดอยู่ใดหั่น เพราะมันสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่คนอ่าต้องห้ามเป็นสิ่งที่ห้ามบ่ให้แตะ การที่ซื้อหรือว่าเอาของนำเข้าน้ำมันนำเข้ามานะค่อยจะบอกอย่างหนึ่งซื้อหลายๆประเทศซื้อกับหลายๆประเทศ มันจะได้บ่เสียเปรียบมันจะบ่ได้เป็น มันจะบ่ได้ต้องผูกขาดกับประเทศใดประเทศหนึ่ง เวลาประเทศนี้ ไปบ่ได้กับเขาแล้วพวกเจ้าจะได้ซื้อไปซื้อกับประเทศอื่นนะ มันจึงบ่ได้เสียเปรียบเวลาหันหน้ามาหาเขาอะนะเขาจึงเบิ่งหน้าได้เขาจึงเว้านำนะ ไปแซะเดี๋ยวนี้พวกเขาไว้หันแล้วพวกเขาจะหันหน้ามาซื้อมาขายพวกเจ้าอีกบ่ล่ะพวกเขาก็บ่อยากหันหน้ามาขายพวกเจ้าดอก อย่าลืมได้ว่าสินค้าทุกอย่างหันประเทศลาวอยู่ในประเทศลาวก็ยังนำเข้ามาจากประเทศไทยแรงงานลาวหันนะเกือบล้านคนหันนะยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เฮ็ดอย่างนั้นคิดดีๆนะ เพราะว่าป่าคือพวกแก้วหันนะบ่ได้ช่วยประชาชนลาวที่อยู่ในประเทศไทยให้เขามีอยู่มีกินได้ได้เดี๋ยวเขาจิเหมารวมไปเบิดพวกเขาก็สิเดือดร้อนไปเบิดนะ ถ้าพวกเจ้าเก่งอันพัฒนาคนให้อยู่ในประเทศแม่นะ พัฒนาสิ่งที่อยู่ในประเทศให้มันดีขึ้นแม่นะ เลิกแซะเรื่องนั่นเรื่องนี้เขาแม่ การแซะเขามันได้ช่วยพวกเจ้าหัน เศรษฐกิจดีขึ้น หรือบ่ได้ช่วยพวกเจ้าหัน ซื้อน้ำมันจากกันประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นหันดีขึ้นนะ มันบ่ได้เป็นมันบ่ได้มีผลลัพธ์ที่ดีเลยการที่ออกมาแซะเรื่องนี้นะลาว แนวใดพวกเจ้ากันหนีบ่พ้นประเทศไทย แนวใดพวกเจ้าก็ต้องอาศัยประเทศไทยเจ้าเก่งแบบนั้นนะ ไปเบิ่งรถ อยู่ในเฮือนเจ้าก็ยังใส่เครื่องของไทยอยู่เขาบ่เชื่อหรอกว่าพวกเจ้าจะใส่ของเวียดของจีนอยู่น่ะคือก็เบ้าหลายๆคลิปมันแหละแนวใดพวกเจ้าก็ยังใส่ของพวกเขาอยู่นะ ไปเบิ่งมองนั่นก่อน ถ้าเกิดมาของทุกอย่างที่พวกเจ้าใส่อยู่หันบ่แม่นมาจากไทยพวกเจ้าจึงแซะจึงแซะเขาเด้อนะ อันยังใส่เครื่องของเขาอยู่อย่าซุบไปแซะนะอย่าซุบไปละลาบละล่วง ในสิ่งที่บ่สมควรในสิ่งที่ มันอยู่สูงกว่าพวกเจ้าอีกหลายร้อยเท่านะเพศพวกเจ้าก็เป็นเพศที่ ถือว่าเป็นหน้าตาประเทศได้นะอย่าลืมว่าพวกเจ้ามีศักดิ์ศรีได้เป็นทหารนะเป็นเพศของทหารเองนะ พวกเจ้าแซะไปออกไปแบบนี้ประเทศใดบ่มีชาติใดเป็นเพศของทหารแล้วจะมาแซะจะมาแซะเรื่องที่อยู่สูงกว่าพวกเจ้าหัน นะ เอาให้เขานำหน้าถือตา หน้าที่ของพวกแก้วคือหยังก็เอาไปแบบพุ่นนะ หน้าที่ของพวกแก้วเฮ็ดเกี่ยวกับหยังนะ รักษาประเทศบอกก็ลงข้าวอยู่ในประเทศ